สวัสดีครับ
อากราฟเป็นไงคะหายหน้าหายตาช่วงนี้ไม่ค่อยเจอเราในบ้านในประเทศเลยเนี่ย
เอ่อ ใช่ มีอีเวนต์ล่าสุดไป แต่ไม่ไม่ได้มีพี่นักข่าว
เออ
ก็เลยไม่ได้สัม
เออ
ครับผมใช่ แล้วช่วงนี้ก็บินบ่อยด้วย แล้วก็อยู่ต่างประเทศบ่อย
อืม เออนั่นแหละ
ครับผม แล้วก็ทำงาน ทำงานรับบ่อย
อืมงานรับบ่อยมีมีงานรับด้วย
ใช่ครับผม มีงานรับก็พวกงานเพลงอะไรพวกนี้แหละครับผมที่มันอาจจะยังบอกไม่ได้ตอนนี้
แต่ก็เองก็เพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นใช่ไหมเป็นงานแฟนมีต
อ่าใช่ครับผมเพิ่งกลับไปงานเทศกาลหน้าร้อนของประเทศญี่ปุ่นมาเทศกาลดอกไม้ไฟครับ
เป็นไงบ้างกับการไปญี่ปุ่นครั้งนี้กับเราไปบ่อยมาก
ดีครับ hap happy มาก happy มากคือพี่ๆทุกคนก็คือให้การตอบรับดีอยู่แล้วพี่ๆแฟนคลับชาวญี่ปุ่นดีอยู่แล้ว พี่ชานซองที่เรามีโอกาสได้ไปขึ้น stage ร่วมกันก็ดีใจมาก happy มากพี่เขาน่ารักมากครับผมทุกอย่าง happy มาก
อย่างอย่างปีนี้มีโอกาสไปกี่เมืองอะที่ไปญี่ปุ่นครั้งนี้
เออรอบนี้เมืองเดียว
ไปเมืองเดียว
รอบนี้โตเกียวอย่างเดียว
ที่โตเกียวที่เดียวกี่
ใช่แต่ว่าแต่ว่าหลายฮอครับ
เอ่อหลายฮอ
ใช่ครับผมก็อย่างวันที่สิบเอ้ยใช่ไหมสิบเราผมเล่นสิบสิบเอ็ดสิบสอง
อ่าฮะ
วันที่สิบผมก็เล่นที่เอ่อผมจำชื่อสนามไม่ได้แต่เป็นสนามเหมือนเป็นสนามเบสบอลหรือสนามบอลสักอย่างหนึ่งแล้วที่สองเป็น
อ่า
เอ่อเป็นเหมือนงาน festival ครับผมส่วนวันที่สามเป็น feel งาน fan meet แล้วกัน
เออ
ใช่ก็จัดใน hall อะไรอย่างเงี้ยก็สามที่
เอองานรูปแบบงานมันก็หลากหลายมากเลยนะเหมือนไม่ซ้ำกันเลย
ใช่ครับแล้วฐานพี่ๆหลายๆคนสำหรับงานเทศกาลดอกไม้ไฟเนี่ยคือส่วนใหญ่ก็อาจจะไม่ใช่แฟนคลับเรา ด้วยครับเพราะว่าพี่ๆหลายคนเขาก็ซื้อบัตรเข้าไปเพื่อไปดูดอกไม้ไฟกัน ใช่เราก็จะค่อนข้างเกรงนิดนึงแต่ก็ดีเราก็จะได้เอาเพลงของเราเนี่ยไปให้ติดหูพี่ๆเขาบ้าง อะไร
ได้ได้ยินเสียงเชียร์ไหมฮะ
ได้ยินครับได้ยินน่ารักน่ารักคือพี่ๆเขาไปรอเชียร์กันแบบเร็วมากแบบดอกไม้ไฟเริ่มทุ่มหนึ่งมาครับแต่พี่เขาไปรอเชียร์เราตั้งแต่แบบสามโมงสี่โมงอะไรอย่างเงี้ยน่ารักมาก
งั้นก็ถ้ามีโอกาสได้ดูดอกไม้ไฟด้วยสิ
ใช่ครับก็มีโอกาสได้ดูด้วย
เออบรรยากาศเป็นไงฮะกับเทศกาลดอกไม้ไฟที่มันสำคัญนะ
ดีครับดีคือมันเราเราไม่เคยได้ดูไงครับผมแล้วเขาเล่นใหญ่แบบเทศกาลก็คือเทศกาลจริงๆครับยิงพลุชั่วโมงหนึ่งอะไรครับเราก็นั่งดูพลุไปเลยชั่วโมงหนึ่ง
โอ้ชั่วโมงนึงเลย
ชั่วโมงหนึ่งครับ
จริงๆมีโอกาสได้เที่ยวพักผ่อนไหมครับกับการไปญี่ปุ่นครั้งนี้
ใช่ ส่วนใหญ่จะเป็นการแวะมากกว่าแล้วนะครับผมก็จะมีแวะไปเที่ยวแบบ hang out บ้างหรือว่าดูพลุบ้างอะไรเล็กๆน้อยๆแบบแซมๆช่วงเวลาที่ว่าง
อืม
หลังจากทำงานครับผม
มีโอกาสได้ช้อปปิ้งไหมฮะ
มีครับมีก็เหมือนกันนั่นแหละครับผมก็ช้อปปิ้งเสร็จก็เดินไป hang out เดินไปกินข้าวอะไรกันต่อ
ครั้งวันนี้ส่วนใหญ่ซื้ออะไรกลับมาติดไม้ติดมือกลับมา
เสื้อผ้าครับเสื้อผ้าก็ไม่ค่อยแล้วแหละครับเดี๋ยวนี้เอาจริงๆเพราะว่าเราไปบ่อย <laughs> ช่วงแรกๆก็อาจจะมีติดไม้ติดมือกลับมาบ้างแต่พอช่วงหลังๆเนี้ยเราก็อาจจะได้กลับมาแบบสักตัวหนึ่งสองตัวอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่เกินนี้
ไม่ได้ซื้อเยอะ
ใช่ครับ เหมือนไปบ่อยอะ
แต่เดี๋ยวก็จะไปฮ่องกงอีก
ใช่ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้สิพรุ่งนี้
พรุ่งนี้แล้วเหรอพรุ่งนี้เหรอ
พรุ่งนี้แล้วไปอีกแล้วครับผมก็ไม่ได้อยู่ไทยอีกแล้ว ผมไปงาน fan meeting ที่ฮ่องกงครับ
ไปฮ่องกงครั้งที่เท่าไหร่เลยกับงาน fan meeting ของเรา
สองครับสองครับ ครั้งที่สองแล้ว
เป็นไงบ้างอะกับจะต้องการกับการเตรียม
ครั้งแรกครั้งแรกดีครั้งแรกดี happy มาก เหมือนเดิมเลยครับผมทุกคนน่ารัก ให้การตอบรับดี คอยเชียร์ตลอดครับผมแต่ครั้งนี้ก็หวังว่าจะเป็นแบบครั้งแรก
เขา boost boost energy เราตลอดเลยเหรอ
ใช่ใช่ครับผมเขา เขาคงกลัวกลัวเราเบื่อกลัวหรือกลัวเราแบบเกร็งมั้งครับ
เออ
ใช่เขาก็แบบคอยเชียร์คอยอะไรเราบนเวที
แล้วครั้งนี้เราเตรียมอะไรเป็นพิเศษให้เขา
น่ารัก ก็จริงๆจริงๆมีเตรียมแต่ไม่ทัน
ฮะ
ไม่ทันครับลิขสิทธิ์ไม่ทัน
อ๋อ
ใช่ครับจริงๆมีเตรียมแต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว
อ่าอ่า
ลิขสิทธิ์ไม่ทันครับ
อ่า กะกะจะไปร้องกี่เพลงวันนี้
อ่าประมาณ ห้าถึงหกเพลงแล้วกันก็ประมาณ fan meeting เหมือนหลายๆประเทศนั่นแหละครับ
โอ้เยอะนะเนี่ย เพราะปกติ fan meeting ก็มันเขาไม่ร้องเพลงเยอะขนาด
ใช่ส่วนใหญ่ก็จะเป็น talk อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราเรา
ใช่
talk ไม่เก่ง
อ่า
<laughs> ก็เลยเออเพิ่มเพลงเข้าไปแล้วกัน
เออ
ครับ
แต่แต่มันก็มีการเล่นเกมได้กับแฟนคลับหรือถ้าเป็นงาน
ใช่ใช่ใช่ก็จะมี
fan meeting
interact กันระหว่างเอ่อตัวศิลปินกับตัวแฟนคลับก็ดีครับผมก็เราไม่ค่อยได้มาเล่นเกมอะไรอย่างนี้กับพี่ๆ inter fan อยู่แล้วด้วยครับผมพอมีโอกาสได้ไปก็เออไปทำกิจกรรมร่วมกันหน่อย
เวลาเวลาไปไป fan meet ต่างประเทศอย่างเงี้ยเวลาเกมบนเวทีแต่เข้ามาเล่นมันคล้ายๆบ้านเราไหมครับหรือว่าแตกต่าง
อืมผมว่าเขาจะมีความเขินมากกว่านะครับ
อืม
อาจจะด้วยความที่เราเราเป็นต่างชาติสำหรับเขาไงครับก็เหมือนกับ feel feel เหมือนไอดอลเกาหลีมาไทยแล้วแบบคนไทยมีโอกาสได้ขึ้นไปเล่นเกมเงี้ยก็อาจจะมีความเขินมากกว่าแบบคนเกาหลีเล่นด้วยกันเอง
อ่าฮะ แต่งานก็ไม่ไม่งานของเราก็คือต่อเนื่องมากเลยนะไม่แทบไม่มีวันหยุดเลยถ้าไล่ดูไทม์ไลน์แล้วเนี่ย
ใช่ ใช่ครับผมก็
แล้ว พอกลับมา
ก็ ใช่ครับกลับมาก็คอนเสิร์ตแฟน
ก็มี เทียบโเออ
fan con ต่อเลย เอาเวลาไหนซ้อมเนี่ย
เอออันนั้นแหละที่จะถามคุณมีเวลาซ้อมไหมกับเพื่อนๆเนี่ยกับการเวทีคอนเสิร์ต
ก็จริงๆเราก็ไปไปเอาเขาเรียกไปไปรับไปรับสารมาแล้วแล้วกันไปรับสารไปรับ blocking ของโชว์ของเรามาเกือบจะทั้งหมดแล้วแหละก็เหลืออยู่แค่ไม่กี่โชว์หรอกเราก็แค่อาจจะต้องดูเยอะกว่าคนอื่นนิดนึงเพราะว่าเราจะได้เป๊ะเราจะได้เป๊ะครับ
อย่างอย่างพวกเราแก๊งที่เราชื่อแก๊งอะไรนะคะ แก๊งอ่อม
อ้อมทารก ใช่
มาจากไหนเอาแกฉายาเนี้ย
ยะตั้งมาน่าจะยะดาตั้ง
ไอ้เรื่องหาตัง
ใช่เหมือนกับว่าเขามีอะไรนะแก๊งชลาลายหรืออะไรสักอย่างที่มีพี่ก้าวมี
อ่านี่ค่ะ
พีคเหรอแล้วก็มีพี่อุ้ม
อืม
สามคนแล้วของเราเป็น เอ่อเป็นมิ้นท์เป็นยะดาแล้วก็เป็นผม แล้วสามคนก็คือไม่ค่อยพูด
อ่าก็เลยเป็นอ่อม
ง่วง
โอ้
เขาจะมีอะไรครับมี นะมีเงียบเหรอครับ
อ่า
เงียบง่วง
อ่า
งีบ
อ่า
ไม่เถียง
อ่าโอเค
ใช่แล้วผมแล้วผมได้เป็นงีบด้วยไงผมก็เลยโอเค
อ่า
happy เลย
ดีก็จริงผมไม่งีบ
อ่ะแล้วแก๊งเราใช้วิธีสื่อสารยังไงถ้าอย่างนั้นต่างคนต่างเงียบ
จริงๆก็คุยกันแหละครับผมจริงๆจะให้พวกเรามี energy ก็มีได้แหละแต่แค่ไลฟ์สไตล์เรามันอาจจะแบบดู
เออ
slow life อะไรนี้ครับ
อันที่ถ้าเรื่องคอนเสิร์ตเทวพรหมเนี่ยเราเพลงมันจะเป็นยังไงครับเราจะไป
โอ้ หลายแนวครับเรียกได้ว่าหลายแนวหลากหลายแนวมากมีทั้งโชว์เดียวก็จะเป็นเหมือน
เออ
represent ความเป็นตัวตนของแต่ละคนเนาะแล้วก็มีโชว์คู่ก็มีโชว์กลุ่มที่ผมพูดไปตะกี้ก็มีโชว์ห้าคนคุณชายก็มีโชว์สิบคนรวมชายหญิงก็มีครับผมเรียกได้ว่าจุใจแน่นอน
ก็ เออ blocking กันยังไงก่อน
นั่นสิครับ ไม่รู้จะขี่คอบนเวทีหรือเปล่า
เออ
ใช่จะมีที่เดินกันหรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองดูกันครับ
เมื่อวานเรามีอามาได้รับรางวัลด้วย
อ๋อใช่ครับผม Lifestyle Asia นะครับผมก็ขอบคุณ Lifestyle Asia มากนะครับผมที่เล็งเห็นให้เราเป็นหนึ่งในไอคอนละกัน ห้าสิบ ไอคอนนะครับผมก็ขอบคุณ Lifestyle Asia มากๆครับผมเป็นเกียรติมากๆจริงๆครับ
รางวัลนี้รางวัลนี้มันเป็นยังไงอะครับ
ก็เหมือนให้กับเอ่ออินฟลูเอนเซอร์หรือว่าไอคอนในแต่ละสาขาละกันก็จะมีหมวด
อ่า
artist ก็มีหมวดเอ่อศิลปินดาราก็มีหมวดสปอร์ตก็มีคือมีหลากหลายหมวดมากเลยครับเมื่อวานเขาก็รวมมาทั้งหมดห้าสิบคน
อ่า
ใช่
แล้วอย่างของครับได้ในหมวดของศิลปินดารา
อ่าเป็นศิลปินดาราครับผมใช่ก็เป็น feel เหมือนอินฟลูเอนเซอร์อะไรราวๆนั้น ใช่ครับ
อ่าล่าสุดเนี่ยอ่ะเมื่อวานจากงานเมื่อวานเนาะเคมีกับโบเนี่ยเขายังไงแฟนๆก็แบบ
พี่โบเหรอครับ
อ่า
ทำไมครับมีคนจิ้นเนี่ยครับ
เออมีเคมีเคใจบางอย่างเกิดขึ้น
ว้า ก็ขอบคุณละกันขอบคุณขอบคุณ
พี่สาว
happy ก็พี่พี่โบก็เป็นพี่ที่น่ารัก น่ารักมากๆคนหนึ่งครับผม happy happy เวลาอยู่ด้วยครับ
โอเคนะถ้าอย่างนั้นอ่ะอ่ะโอเคค่ะครับขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับ
หน่อยก็ได้ฝากซะหน่อยว่างานเราเยอะแต่ก็ยังรับได้อยู่ยังไง
โอเคได้ครับผมก็ฝากนะครับผม ยังยังยังพอได้ยังรับได้ก็ติดต่อกันมาก่อนนะครับผม
แน่ใจเหรอ
ไม่เลือกงานก็ไม่ยากจน เดี๋ยวเจอกันครับ
ก็สำลักเลยเนี่ย
ได้ครับ ขอบคุณครับ